Merry Christmas ทุกคนนะคะ Morning Morning ค่ะ อ้าว <laughs> อ้าวตื่นแล้วครับ อ้าย เดี๋ยวเราจะเนรมิตให้ตรงนี้เป็น Dream Christmas จะไปยกต้นคริสต์มาสมานะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาแต่งต้นคริสต์มาสกัน ของรกจังเลย นี่คือเคลียร์ไปแล้วบางส่วนนะทุกคน ห้องแบบรกมาก มาแกะถุงกับพี่มา อุ้ย แมวอ้วนทำต้นไม้ตก เริ่มจากชิ้นไหนก่อนดีอะเราแต่งแบบน้อง ลูกๆแดงทองก่อนไหม แล้วเราก็ค่อยแปะหัวข้างบนเนาะ นี้ไฟซื้อมาจากอิเกียนะคะ คือแบบ อันนี้ก็เก็บมาตั้งแต่ปีที่แล้ว น่ารักมากอะ อันนี้ใหญ่มาก ลูกเบ้อเร่อเลย ส่วนลูกเล็กก็คือแบบประมาณนี้ <laughs> อันนี้ตัวใหญ่ อันนี้ตัวเล็ก ถุงละ100อะ คุ้มเกินไปไหมอะ ใครแบบว่าจะแต่งปีหน้าคือต้องแบบไป CF ไว้แต่ปีนี้ นี่เดี๋ยวเคสว่าจะเอากระจกออกไปแล้วก็เดี๋ยวมาตกแต่งแบบ BG ให้มันมีความแบบคริสต์มาสมากขึ้น ด้วยความที่ห้องเคสเป็นห้องเล็กเนาะก็เลยจะไม่มีทีวี แต่เราก็อยากมี BG มันจะได้แบบว่า mood and tone เหมือนแบบเวลาที่เราไป Cafe แล้วแบบสวยๆอะเอาน้องคนนี้มาใช้ เดี๋ยวเอามาใช้ให้เป็น BG ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวจะฉายเป็นโปรเจคเตอร์แล้วก็เปิดเพลงแบบว่าเป็น feel คริสต์มาสอะไรอย่างนี้ดีไหม ตั้งแต่ใช้โปรเจคเตอร์มาหลายรุ่นอะคิดว่าน้องคนเนี้ยเบามาก เบาที่สุดเท่าที่เคยได้ใช้มาแล้วอะแล้วยกให้เป็น number one ปี 2024 เลย เพราะว่าน้องน้ำหนักเบาแล้วพกพาสะดวกแล้วแบบอย่างเราแบบเนี่ยเป็นผู้หญิงอย่างเงี้ยคือแบบเฮ้ยโปรเจคเตอร์อะไรถือมือเดียวได้ ดูสิ อันนี้เป็นของ BenQ นะนี่มีโลโก้ตรงนี้ด้วย BenQ เอาจริงๆอะจอตรงนั้นอะจอที่ทุกคนชอบเห็นใน IG Story เคสอะที่ชอบแบบว่าแปะ BG เลยก็คือของ BenQ เหมือนกัน ของตกแต่งห้องดีไหมเฮ้ยว่าเขาแต่งห้องไว้ก็สวยนะ เหมือนลำโพงเลยเนาะเขาให้ลำโพงมาเยอะจริงๆ มีตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ <laughs> เสียงดีมาก เดี๋ยวไว้ช่วงเย็นๆที่แบบว่าเดี๋ยวเคสดูซีรีส์แล้วเดี๋ยวให้ดูว่าแบบน้องเขาแบบคือไม่ต้องแบบว่าไปปลั๊กลำโพงต่ออะไรอย่างนี้เลยคือเปิดจากโปรเจคเตอร์ตัวนี้แล้วก็ใช้ลำโพงตัวนี้คือฟังได้เลยเพราะว่าเป็นลำโพงที่ค่อนข้างดีเลยสตรีมมิ่ง 2.1 เลยมั้ง แล้วน้องจะตั้งยังไงอะเพราะว่าแบบเอ้าถ้าตั้งอย่างนี้มันก็จะแบบ เอ๊ะป้ายตกได้อะไรเงี้ยตั้งไม่อยู่ แต่ทุกคนจะบอกว่าน้องมีฐานนี่ให้ดูฐาน เขาจะมีฐานมาให้แบบนี้นะคะ ก็นี่เวลาตั้งเนาะเขาก็จะถูกตั้งไว้แบบนี้เห็นไหมฐานเขาจะเป็น magnet แล้วก็ดูดจุ๊บติดกันเวลาเราตั้งเนี้ยก็จะมีความคงทนแล้วก็ stable นะคะชึบนี่เห็นไหมตัวฐานก็จะวางเฉียงแบบนี้ได้เลย น้องก็จะแหงนหน้าขึ้นนี่คือหมุนได้ 360 องศาอย่างนี้เลยนะโอ้ย Amazing ปรับแหงนขึ้นลงอย่างนี้ก็ได้อะคือเคสเป็นคนหนึ่งที่ชอบแบบว่าดูหนังแล้วแบบฉายขึ้นเพดานไปเลยอะแล้วแบบต้องเป็นตัวพกพาแล้วก็เป็นตัว เป็นโปรเจคเตอร์ที่ไร้สายไม่ต้องพกสายแล้วไม่ต้องปลั๊กสายใดๆก็สามารถใช้งานได้ พอร์ตที่ให้เขาให้มานะทุกคน อันนี้ก็ให้มาทั้ง USB HDMI แล้วก็พอร์ต Type C ก็มีมานะ หรือจะปลั๊กกับหัวแจ็ค อันนี้ก็ได้เหมือนกัน แล้วก็ปุ่มที่ให้มานะ คือคิดว่าใช้งานง่ายอะ เดี๋ยวไปใช้งานให้ดูไหม น่าจะได้แบบว่าทุกคนก็ได้ใช้งานไปกับเคสไปด้วยกัน แล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นคิดว่า ไปทานข้าวกลับมาเสร็จพาน้องแมวไปเดินเล่นอะไรเงี้ย จะได้ใช้งานให้ดูเต็มๆนะ หนูเอาอันไหน เอานี่วางนี่ไหม เราเลือกอะไร เราเลือก YouTube ไหม จริงๆ ตรงนี้เขาจะมีที่ปรับอัตโนมัติให้นะทุกคน จอตรงนั้นน่ะคือสามารถปรับอัตโนมัติได้เลย แต่ว่าถ้าเกิดใครแบบว่าอยากให้แบบมันพอดีหน้า BG ก็ช่วยเขาแบบ zoom in zoom out ได้ นี่ก็กดซูมเข้าไปคือจอใหญ่มาก แต่แค่รู้สึกว่าพอเป็นจอไซส์ 120 น้องจะตกขอบไปนิดนึงเนาะ แล้วก็กดปุ่มตรงนี้ แล้วก็ปรับซูมให้มันพอดีกำแพงของเรา หนูลองปรับด้วยตัวเองสิ เนี่ยถ้าเราอยากได้ไซส์ใหญ่ก็จะแบบใหญ่ประมาณนี้เลย นี่เขาก็จะแบบ detect มาให้แล้วว่าหน้าจอเราจะอยู่ประมาณนี้ แต่เราอยากซูมเราออก อยากได้ประมาณนี้ ซูมแบบนี้แล้วกัน การที่มีโปรเจคเตอร์มันสวยแบบนี้นี่เอง <laughs> ถุงทองจะนอน ถุงทองจะนอนตลอดเวลาเลย ให้ทุกคนดูฟ้ายังไม่มืดเลยนะ แต่โปรเจคเตอร์คือฉายได้ชัดมากเลยอะ บ๊ายบายค่ะโอ้ยไปแล้วรถบ้านเราไปแล้ว เดินกันครับ โอ้ยอ้วนพุงโยแล้ว ระวังเดี๋ยวโดนท่อนะ ถุงออกมาใช่ไหม เราต้องหาอะไรมาแต่งเพิ่มใช่ไหมถุงทอง เราเอานี่มาไหม พี่แค่จะทำให้มันมีที่ห้อย เนี่ยเราก็จะได้ห้อยของเพิ่ม จัดการมัน จัดเลยจัดการเลย จัดการจัดการ เอาไง อุ้ย อยู่ไหน อ้าว นี่จะเอารถไปวางไว้ ไหน โอ้เก่งจังเปิดประตูเองด้วย เป็นถุงต้นคริสต์มาสที่มีต้นคริสต์มาสซ่อนอีกทีหนึ่ง ใหญ่มาก อันนี้คือเคสสั่ง topper มา เดี๋ยวเราจะไป ปู topper กันบนเตียง เหมือนหิมะตกเลยเนาะ แต่ความเป็นจริงคือเปิด BG เอานะคะ พอแบบมันมี BG แล้วสวยเนาะ สวยไหม ทุกคนว่าสวยปะคะ แล้วเปล่านะ เราไม่ได้อินคริสต์มาสใดๆเลย เตรียมดูซีรีส์แหละ แต่ว่าห้องมันสวยมากเลยอะ แล้วก็มีอีก task หนึ่งที่วันนี้อยากทำ ไหนๆก็ใกล้จะสิ้นปีแล้วก็เลย อยากปูฟูกที่นอนใหม่ เพราะว่าตัวนี้ที่เคสใช้อยู่น้องเขาแบบว่าเริ่มมีความยุบๆลงแหละ คลิปนี้ของเคสจะ on วันที่ 25 พอดี ก็ Merry Christmas ทุกคนนะคะ ออกมาก่อน นุ่มจนอยากนอนดูซีรีส์แล้วอะทุกคนตอนนี้ เดี๋ยวเคว่าจะ move น้องคนนี้ เดี๋ยวเราเอามาตั้งไว้อีกฝั่งหนึ่งเพื่อให้ฉายไปที่ฝั่งนี้เราจะถ่ายรูป topper ใหม่ชึบก็ให้หันไปทางนี้ อย่างนี้ นี้ไหม น่าจะได้อึ๊บประมาณนี้ไหม
เออผ้าห่มแบบว่า
แล้วถ้าคว่ำลงให้เห็น
เออลองคว่ำสิโอ้ยทำไมหนังสือมันสนุกจัง
อันนี้เป็นหน้าจอคอมที่ทุกคนแบบจะเห็นมุมนี้ของเคสบ่อยมาก แต่ว่าตอนนี้ <laughs> ข้างล่างมันรกมาก อยากอวดห้องมาก นี่เป็นไงคะ ห้องเคสสวยไหม เคสรู้สึกว่าห้องแบบตอนกลางคืนเรามุมมันมีความอบอุ่น แล้วก็ warm มากๆ แล้วคือแบบรู้สึกดีมากเลยที่เอาน้องโปรเจคเตอร์ตัวเนี้ยมาแล้วมาทำเป็น BG อะ มันสวยมากเลยเนาะน่ารักจังเลย ให้จอฉายขึ้นไปข้างบนนะคะ นี่ เห็นไหม จอเราจะอยู่ข้างบนพอดีเลย อุ๊ย อันนี้ชอบอะ ไป ได้เวลาดู Netflix แล้วครับโอ้ย
언니한테 오빠가 하는 말 전달해 주려고요.
그날 이후로 방송실에서 음악도 자주 듣고 했어.
ชิงก่อนนอนคืนนี้ก็เดี๋ยวมา recap น้องโปรเจคเตอร์คนนี้กันนะทุกคน
연습도 안 다닌다며. 보청기도 안 끼고
อันนี้จะเป็นโปรเจคเตอร์ของ
형도 안 끼웠는데?
BenQ นะคะ รุ่น GV50 รู้สึกว่าเป็นโปรเจคเตอร์ที่แบบเป็นตัวเล็กแต่ว่าประสิทธิภาพมากกว่าคำว่าตัวเล็กอะ คือประสิทธิภาพเขาให้จัดเต็มจริงๆเลยนะ สามารถปรับได้หลายสไตล์มากๆ คือรู้สึกว่าอิสระในการใช้งานมากเลย อย่างเคสจะมาถ่ายรูปอย่างนี้ใช่ไหม ก็ปรับตั้งขึ้นตั้งลง หรือว่าจะหมุนซ้ายขวา แล้วมันหมุนได้ 360 องศา Amazing มาก เป็นโปรเจคเตอร์ที่แบบ อุ๊ย คุณพี่เป็นกล้องปะคะเนี่ย ทำไมหมุนได้ 360 องศาขนาดนี้ แล้วมันสามารถตั้งมอนิเตอร์ได้หลายมุมมากเลย ด้วยความที่น้องเขาแบบ อย่างที่บอกเป็นไซส์เล็กเนาะ ก็จะสามารถวางได้หลากหลายที่ นี่ ขอเอาฐานออกก่อนนะ ฐานมีลูกเล่นที่ทำให้แบบ เคสว่ารู้สึกเนี่ย เห็นไหม ฐานมันทำให้ตัวนี้แหละหมุนได้ 360 องศา แล้วฐานของเขาอะปรับได้มากกว่านี้อีกนะ คือถ้าเกิดใครอยากให้น้องเขาแหงนหน้าขึ้นเนาะ ก็แค่ดึงตรงนี้ออกปุ๊บ เดี๋ยวเวลาตั้งก็สามารถปรับระยะแหงนหน้าเงยหน้าอย่างนี้ขึ้นได้เลย เหมือนหน้าจอจะใหญ่ไปไหมนะ ลองปรับ โอเค เห็นไหมทุกคนคือสามารถปรับตำแหน่ง zoom in zoom out หน้าจอได้เลย แต่ว่าจริงๆอ่ะคือเขาจะมีตัวปรับอัตโนมัติ พอเราเปิดเครื่องมาปุ๊บเขาก็จะปรับตำแหน่งภาพอัตโนมัติให้เลย อันนี้คือดีมากเลย เคยเป็นไหมที่แบบว่าต้องมาจูนมอนิเตอร์ด้วยตัวเองอ่ะ เรารู้สึกว่ามันใช้งานแบบค่อนข้างยากลำบากนิดนึงเนาะ แต่อันนี้คือเปิดมาปุ๊บก็ปรับตำแหน่งอัตโนมัติให้เราได้เลย แล้วก็มีสตรีมมิ่งครบครัน Netflix YouTube เอยใดๆเอยก็คือสามารถมีแอปรับรองคือไม่ต้องเชื่อมต่อให้วุ่นวายเลยนะ iPad iPhone ก็สามารถเชื่อมต่อด้วย Apple AirPlay ได้เลยนะ โดยตรงเลย หรือเป็นบลูทูธเขาก็มีให้ต่อได้นะ ต่อกับพวกจอย gaming อะไรอย่างนี้ก็ได้นะทุกคน ภาพคมชัดสวย แล้วก็สามารถปรับไซส์ได้ ปรับได้สูงสุดเป็นจอ 120 เลยทุกคน มันก็จะแบบใหญ่มาก แต่ว่ากำแพงห้องเคสจะค่อนข้างเล็กเนาะ ก็เลย ปรับได้สูงสุดก็คือจะกินเลยมาที่ประตูนะคะ รู้สึกว่า BenQ ทำสีได้ค่อนข้างชัด แล้วก็ดีมาก อย่างตัวเนี้ยใช้แล้วจอจะมีความคมชัดมาก อย่างตอนเปิดตอนกลางวันก็ยังชัด เปิดตอนกลางคืนคือชัดมาก แล้วฟีเจอร์ที่รู้สึกว่าชอบแล้วตอบโจทย์เรามากเลยคือเราเป็นคนที่อยากให้ห้องแบบเวลาเรานอนแล้วเราไม่อยากมองไปที่กำแพง เราอยากแบบฉันนอนทิ้งตัวลงไปแล้วก็แบบนู่นดู Netflix หรือดูหนังอะไรเงี้ยบนเพดานได้เลยอะ อันนี้ชอบมากด้วยความที่พอเขาเป็นตัวแบบสามารถปรับตำแหน่งได้อิสระ พอเราก็แค่วางแล้วก็แหงนหน้าน้องเขาขึ้นฉายไปบนกำแพงอะ ลำโพงชัดดีนะทุกคน เราเป็นสายชอบฟังเพลงอะ เครู้สึกว่าพอมันเป็นลำโพงรอบทิศทางของเขาอะ เสียงดังดีกระหึ่มมาก
마치 선물 같아. 와서 끝까지 가줘 my lover. 말해줘 say it back or say it ditto.
ที่สำคัญมีรีโมทมาให้ด้วย พอมีรีโมทเราก็สามารถปรับลดเสียงตรงนี้ได้เลย หรือว่าจะเข้า Netflix เข้า YouTube ปรับแต่งจอก็คือกดผ่านรีโมทได้เลย แล้วเนี่ยอย่างเงี้ยเราก็สามารถกดได้ อันนี้คือเคสกดผ่านรีโมทเลยนะ กดซูมกดอะไรอย่างเงี้ย ก็กดผ่านรีโมทได้เลย คืออย่างใครที่แบบว่าชอบปิดไฟดูแบบเคสอะ พอปิดไฟดูมันจะได้แบบอีก feeling หนึ่งเนาะ มันมีความ warm ดูเหมือนอยู่ในโรงหนัง เขาจะมีระบบ Night Shift มาด้วยนะ ปรับให้จอมันนุ่มนวลตอนช่วงกลางคืน ดูซีรีส์หรือดูอะไรแล้วแบบพอเตียงมันฟินมันนุ่ม มันก็จะแบบฉันก็จะแบบเผลอหลับไป ตรงนี้เขาก็จะมีโหมดให้สามารถตั้งเวลาปิดอัตโนมัติได้ ก็เดาๆว่าอย่างเช่นซีรีส์จะจบภายในอีก1ชั่วโมง แล้วก็ตั้งเวลาไว้1ชั่วโมง แล้วก็สามารถเผลอหลับได้เลยสบายใจ ฟังก์ชันออกแบบมาใช้งานง่ายอะ คือไม่ต้องอ่านคู่มืออะไรเลย จะบอกว่าตอนเคสเปิดใช้งานไม่ต้องอ่านคู่มือเลยนะ ก็จิ้มๆๆใช้งานตามฟังก์ชันเขาได้เลย มันดีมันจึ้ง คืออาจจะเป็นเพราะว่าเราเป็นคนชอบ product ของ BenQ อยู่แล้วไง เราก็เลยโอเค มองว่ามันโอเค แล้วก็คุ้มค่าแหละ product เนี้ยลองใช้ด้วยตัวเองจริงๆ แล้วอยู่ได้ตั้ง10ปีแน่
29,990 หาร 10 ตกปีละ 200เหรอ
않았습니다. 수어도 배우지 않았고 대신 희주를 데리고 다니면서 필담으로 사람들 말을 옮기게 했죠.
그때 동생 잃고 언니는 귀가 멀었는데.
โอ๊ยมันสบายจัง ฟูกที่สั่งมาสบาย Netflix ก็ดูสบาย เดี๋ยวก็คงหลับแล้วแหละ <laughs>